ที่ไหนได้กินเข้าไปนก
อร่อยนะนกอ่ะ
โอ้ไม่ครับมัน จานที่สาม
นิเกอร์ไหนไม่เผ็ดอ่ะขอชิมหน่อย อันไหนไม่เผ็ดอ่ะ
หน่อยเร็วอันไหนไม่เผ็ด
โอ้ ไม่ต้องมองหน้าเลย
อันเนี้ยไม่เผ็ดเหรอเผ็ดเปล่า
ไม่เผ็ดหรอกเค็มๆหน่อย
โอเค
อร่อยเลย
อร่อยนะปลาดุก
น้ำเลยเนี่ย
คือจะบอกว่ามันไม่ใช่ลาบปลาดุก
ค่อย
มันคือ
แล้วตอนเที่ยงกินอะไรกันออกมา
ๆตอนเที่ยงไม่ได้กิน
แม่เสียงดังจัง
อิ่ม กินเช้าอิ่มไม่กินเลย กินสายแล้วไม่กินแล้ว
ออกมากับข้าว
ข้าว
ก็ไปถึงบ้านละวีก็11 โมงแล้ว มากินข้าวตอน10 โมงครึ่ง
มองคือ
พักเรื่องได้ไหม
<laughs> อยากพูดไงเขาไปด้วยไง ถ้าไม่เอาหลอดเนี่ยเดี๋ยวก็ยกอยู่เนี่ย พอ อันไหนไม่เผ็ดอ่ะ
หมูยอเรื่องหมูยอ ไก่ยอหมูยอ
กระทะไหม้พอดี หมูลงปะเนี่ย
ยังไม่ลง
เก็บร่อนไม่เป็นไร ร่อนมาคนเดียวร่อนมาคนเดียว
พอดีร่อนไปร่อนมาร่อนหมูเป็นแผ่นเลย
อะไร
อยากคุยอยากคุย
จะไปไหน
ไปไหนไม่ต้องยุ่งกับเขาเลย
ไม่ได้ลงไม่ได้นะอ้วนนะ
ดำด
แม็กละแม็กละเดี๋ยวเรียกแม็กมาเลย
ไหนไหนขอไม่เผ็ดชิ้นหนึ่ง เค็มไหม
ไม่เค็ม
ขอดูหน้าตอนที่เอาไปกินหน่อยนะไม่น่าจริงจังไง ไม่ขึ้นไปนะไม่ขึ้นไปนะ
ปิดไฟแล้วข้างใน
ำนั่งมาไม่หลับเลย
ไม่เกิน4 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวไปก็
ไม่หรอกวันนี้นอนไปเยอะ3 ชั่วโมง
วันนี้ไม่หลับแล้วเมื่อคืนหลับเกือบตาย เมื่อคืนหลับเกือบตายตื่นมาไม่เห็นใคร
เมื่อคืน
จับ
นั่งกันอยู่ตรงนู้นหมดแล้วมันก็อยู่ในมุ้งอยู่ตรงนี้คนเดียวไง
จับเลย จับ จับ
อยากหลับดีนัก
เมื่อคืนโดนหักหลัง
ใครวะ
ตื่นมาแหกปากลั่น
แบ็กเมย์
นั่นไง
ไม่กลัวอะไรหรอกกลัวมันแบบมันชอบเปิดมุ้งออกมาแล้วมันก็เดินแบบ
มันไม่กล้ามันไม่รู้จักมันออกมาจากไหน
หลับหูหลับตาเดินไง นี่นั่งอยู่ท่าไหนก็แหกปากอยู่ท่านั้นเลย กลัวมันสุ่มสี่สุ่มห้ามันเดินออกมาตกใจ
อยู่น้ำ
ไม่กล้ากันเด็กเลยตื่นมาที่ไหนวะ
งงเลย
อ๋อใช้เทปใช้ไอ้กระทะอย่างนี้เทฟลอนแล้วมันย่างเหรอมันคือย่างเหรอ
มันยากเหรอวะ
จะก็งงว่าเอากระทะมาทำอะไร
มีกระทะไอ้นั่นอยู่นะกระทะก้นรั่วนะกับตะไคร่นะตะแกรงนะ มันบอกลุงน้อยมีอันนี้แหละ
ได้อะ
โอ้ยคุณน้อยกุ้งไอ้นี่มีกุ้งเผา อันนั้นย่างเหรอ
ผมไม่แน่ใจ ไม่รู้ทำอะไรอยู่
หืม
เกอทำอะไร
ของเล่นใหม่แล้ว
ทำอะไร หนูก็หนีบมือตัวเองอะ
ไม่มีอะไรเลย ไปกินข้าวก่อน
หมูมันชิ้นเล็กว่ะ
อย่านะอย่านะแม่รู้นะว่าหนูจะทำอะไร
เมื่อมากินอร่อย
มีกุ้งอะกุ้งในกระติกอะมาเผาได้น้ำจิ้มเนี่ยพอดีเลย
กุ้งเอาไว้บ้านแล้ว
เอาไว้แล้วเหรอ
อืม
เอา
แล้วมันมีกลิ่นไงก็เลยว่า จะได้เอาน้ำแข็งขึ้นมากินไงเออ
เดี๋ยวใส่น้ำแข็งใช่ไหมอ๋อ บ้าบ้าแล้ว
สนุกสนาน
แก้ว
กังน้ำก่อนเต้นกังน้ำก่อนเลย
อยู่นี่เลยไหม
เนี่ยเดี๋ยวพ่อถ่ายๆนะไปลงทีวี ใส่แฮนดี้ไดลงทีวีอาม่ากงนั่งดูอย่างเลย
ดอง
มาบอกไม่ต้องกลับบ้านอยู่นี่นะ
สนุกสนาน อืม
อยู่นี่นะมาว่าห้ามกลับบ้าน
เดี๋ยวบอกเฮ้ยเพียวมึงไม่ไปรับหลานเหรอ มึงไม่ไปกูไปนะ อืม
โหป้าเหรอทิ้งอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก บ้านแตกกลับมานี่กระจกแตก
กลับมาเลือดท่วมหัวเลย
เขาเป็นเหมือนแบบ เหมือนลูกคนเล็กอะ
อืม
พักนี้ก็จะเป็นเหมือนลูกคนเล็กอะ
น้องไลเกอร์
เออ
เป็นน้องไลเกอร์
มึงไปไหนไม่ให้กูไปแล้วทำแบบงอนอะ
นี่ของอะไรอ่ะ
ของลุง
ครับ เอาทำอะไรครับ กินแล้วกินแล้วเอาไหน เอาไหน
อีดอกไปไหน อีดอกไปไหน
เอานี้ไหม
เดี๋ยวอ่ะ
อันนี้ไหมครับ
ยังไม่กินเลยเพิ่งล้างเสร็จ <laughs> กินแล้ว
อะไร
เอาไหมครับ
อุตส่าห์
อ๋อ
กินยังอันเนี้ย
กินหรือยัง
เอาไหมครับอันเนี้ย ฮะ
เอาเปล่าลุงถามอ่ะ
เอาไหมครับ
เอาไหมขอบคุณครับก่อน
ครับ